บัดนี้มาฟังนิทานก้อมเรื่องศาลเตี้ย ไงนี่แล้วก็มีให้มีสวนนี่แล้วหอดย่ามปลูกยาเมาแล้วก็ปลูกปลูกบักแตงปลูกผักมันละ ผู้มีงัวมีกล้วยก็หาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปซะแล้วบาดนี้เพราะไงอันนี้แล้วก็นั่งเฝ้าหน้าเฝ้าสวนแล้วนั่นละ ตามวิถีตามทงตามท่านั่นละ เรื่องเล่าของบ้านเฮา <laughs> มันก็มีเรื่องตลกโปกห้าก็เว้าสู้กันฟังไปแล้ว ผู้แสผู้สาวก็มีแต่อีแว่เด้ละมาหาเลี้ยงควายก็ไม่ไงกระเทยเถ่าหางเครื่องเก่าสายันสัญญาเพิ่นว่า ร้องเพลงเต้นให้ลูกให้หลานมันก็แต่ฉันภูมิใจภูมิใจที่เป็นกระเทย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 และกระเทยเทยเทย เราเป็นคนมักม่วนเราก็เฮ็ดไปแล้ว แต่ละมือแต่ละเว้นเพราะมันคำ มือหนึ่งหวัดอีนั่งแหว่มันมาเลี้ยงควายอยู่ผู้เดียว อยู่ใกล้ๆสวนบักแตงนั่นละมันก็ขึ้นยาบักแตงเนาะ ไปหากินบักแตงกันนะพะนะมันว่า มาแล้วก็ไปต้นแล้วบาทนี่ บักแตงก็เจ้าก็มีเจ้าของเนาะก็แทนที่สิขอดอกอืม มาไปลักเอาบาทนี่จอบ ก้มมองซองหาแล้วบาทนี่ เขาโคตรกับว่านั้นเป็นฟักอืมห่วย มันผู้ใดยางออบอมอยู่ในสวนนี่ พ่อใหญ่เราเฝ้าสวนเราแนมเห็นดิปาดโธ่ มึงจะว่ามาลาบักแตงกูเด้อพะนะ นี่นั่งแว่กะ ซองหาเจ้าของเพิ่นเงียบเงียบบ่เห็นกะเฝ้าปิดเอาบักแตงแล้วบาดเดียว ปิดแล้วก็งวกหน้างวกหลังมันย่านอยู่ดิเห็นว่ากระเดย ป้าโธ่มือกะว่าล่วงข้องูหลอกเสียกว่ะพะนะ นี่นั่งแว่กะ กะว่าที่เอาจักสองสามหน่วยนี่ละ เดี๋ยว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 มึงหูจักกูหน่อยไปว่าท่านนี่นั่งแหวกกำลังลักบักแตงได้ดีพอไงก็ว่าทั้งหลังแล้วว่านี่มึงเห็นหยังนะฮะว่าท่านห้อยอีแหวมันตื่นเออเว้าบ่ออกว่านี่ว่าโธ่มึงมาลักบักแตงกูจังไดเนี่ยฮะว่าท่านก็ลักจังซี่แล้วปิดใส่ปิดใส่ถุงนี่แล้วได้จักหน่วยแล้วว่าท่านได้สองสามหน่วยนี่แหละเฮาก็ลักเที่ยเดียวนี่แหละพ่อใหญ่ว่าแต่มันว่าบ้ามันบอกเกี่ยวเที่ยเดียวเที่ยสองหรอกไปไปคุยกันเถียงหน้าพุ่นกูบ่ให้มึงแล้วก็คักละมื้อนี่ไปว่าท่านว่าแล้วก็ส่วนอีน้อยๆไปคุยกันเถียงหน้าตัวโอ้ยน่ะ ข่อยบ่ได้ตั้งใจลักเด้ท่านห่วยบ่ได้ตั้งใจลักมันก็ลักก็แห้งแล้วท่านไอ้ยางออกก่อนกูมึงน่ะเดี๋ยวมันก็ลอยแล่นหนีท่านพุ่นไปนั่งพุ่นเถียงหน้าพุ่น ดูดีนะมึงดินะไปไปขึ้นไปนั่งท่านคุยกันบัดนี้เฮาเปิดศาลเตี้ยบางนี้ละพะนะ พ่อใหญ่โวแล้วก็สิคุ้มไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวบัดนี้ พุ่นไปไหมกันเฮียนผู้ใหญ่บ้านพุ่นแล้วแล้วว่าโอ้ยบ่ไปบ่ได้บ่พ่อใหญ่ท่านโอ้ยบ่ได้บ่ได้อืมต้องไหมให้ได้บักแตงกูแพงก็รอเว้ยวะนะคืนเฮียนผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวโอ้ยอยากอายคนเด้คืนเฮียนผู้ใหญ่บ้านวันนี้แหม่ปะนะอืมที่นังน้อยมันย่านมาจากคืนเฮียนผู้ใหญ่บ้านไว้คันมึงบ่คืนเฮียนผู้ใหญ่บ้านก็คืนเฮียนผู้ซอยทนแล้ว บ่มีบ่จักบาทจักร้อยจักพันอยู่นำมึงน่ะปะนะอืมบ่มีจักบาทแล้วพ่อใหญ่ปะนะแนวอื่นก็บ่มีบ่บ่มีแล้วว้ายคันบ่มีก็มีอย่างเดียวไปคืนเฮียนผู้ใหญ่บ้านทนแล้วปะนะมันก็ย่านแล้วไอ้น้อยๆบาดนี่พ่อใหญ่ก็แฮงเว้าดูคือมึงสิให้กูไหมมึงอยู่นี่ มีหยังเอามาปรับรถมาไหมแล้วกูเอาเบิดละละพุ่นนะ ที่แหว่มันย่านกะเทิงไหวเทิงนบแล้วบาดนี่ไหวเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดรถพ่อใหญ่พุ่นนะไหวให้กูคิดเบิ่งก่อนเด้ออันว่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดนี่พุ่นนะคือเฮียนผู้ใหญ่บ้านก็สิอายคนเงินก็บ่ติดถงจักบาทว่าไหมก็จักสิให้กูไหมเอาหยังมึงพุ่นนะเจ้าบ่คิดอยากได้หยังไปอยู่นี่พ่อใหญ่ท่าน สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด มันก็เทิงเว้าเทิงดึงสินดึงผ้าเจ้าของแก้คัดแก้เขินไปตะละเออ ทางพ่อใหญ่บ่เหลียวเห็นบ้านห้วยท่านหา พ่อใหญ่ก็บ่ปากอื้ออื้ออาอืมเอาจังซี่ซะพ่อใหญ่ไปท่านเฮ็ดจังไดพะนะอันข่อยบ่มีเงินให้เจ้าดอกอืมบ่มีเงินว่าติพะนะ แม่นบ่มีดอกเว้าไปมันก็ลูบขาเจ้าของไปบัดพ่อใหญ่เหลียวเห็นบัดนี่เด้นี่เด้พะนะบ่ต้องไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านเข้าใจกันง่ายๆแล้วบาดนี่นี่เอาในเฮียนนี่บ่ต้องไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านดอกบ่ท่านใกล้ๆโลดเอาเข้าให้ไปแล้วบ่ท่าน มันก็ลูบเราแล้วไอ้นางหน่อยมันแฮงอยากแล้ว ย่านคุ้ยมันตายน้ำมาเร็วๆพ่อใหญ่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วไว้ปานเกียร์แล้วพ่อใหญ่จนเถียงสะเนียนบาดนี่แล้วแล้วก็ย่างมาแดงหน่อย ไปหาคุ้ยมันตัวพะนะทางพ่อใหญ่น่ะนั่งวี่แวบแวบบาดนี่ว้ายสบายเลยมื้อนี้ท่าน กูบ่ซื้อเลขเล่าพร้อมมื้อนี้พะนะพ่อใหญ่เราว่า นี่นางน้อยไปแล้วเราก็ย่างออกมายืดเส้นยืดสายแล้วว้ายสว่างเลยกูมื้อนี้พะนะ สบายท่าน หูจังซี่กูปลูกแม่นหลายๆไว้บักแตงนี่พะนะเด็กน้อยมันมากินพะนะ สบายมื้อนี้ฮะ เอาแล้วก็ยิ้มเป้ยเป้ยท้องข้างละนอน หัวไก่กระทอดพี่แบบแบบเสยแล้วเพิ่นน่ะ ต้นเติบอีกน้อยมันมาอีกว่าเดียว ที่มันบักแตงมันแซ่บ กินว่าอิ่มกับบ่ฮู้จักละเออ ข้าวย่างไว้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 หัวตะวันซองหน้าซองหลังเนี่ยตั้งใจมากครับคนต่อไป แง่มึงพ่อใหญ่อยู่นั่นละห่วยไปใส่น้อพ่อใหญ่ท่าน ก้มหาแล้วบักแตงแล้วว่าดิ ก้มลงแล้วก็งวกเบิ่งมันน่าเห็นไถนะว่าท่าน ลุกขึ้นเบิ่งฮึบ่เห็นอีกว่า นางเด่นอย่างละเก็บบักแตงได้หน่วยสองหน่วยละพ่อใหญ่ก็นอนเฉยอยู่ นางแว่มันย่านพ่อใหญ่บ่ได้ยินก็ลุกขึ้นเฮ้อเฮ้อพ่อนะมันห้อง ทางพ่อใหญ่บาดนี่เฮ้ยเสียงผู้ใดน้อทางสวนบักแตง นี่ได้น้อยย่านพ่อใหญ่บ่ได้ยินก็ห้องอีกบาดนี่เฮ้อเฮ้อพ่อนะเฮ้อพ่อนะพ่อใหญ่บาดซองเบิ่งแม่นผู้ใดล่ะบาดนี่ว้า แล้วก็ไปเบิ่งเขาแล้วบาดนี่ นี่มันพวกมันลักบักแตงอีกว่าวันว้ายว่ามันสิได้สองเด้งถ้าดีที่กูมื้อนี่พะนะ ว่าแล้วแล้วก็ จอบไปได้ว่าดิน้ำปลายานั่นละ ก็ไปซ่องไปเห็นพอดีบาดดิว้ายพะนะหามึงพะนะ อีเก่าตัวนี่พะนะเราคิดว่า มึงเด้อบาดนี่เมื่อยมาได้กูก็เอาให้ได้แล้ววะพะนะสองเด้งนี่พะนะ พอแล้วแล้วแล้วก็ลุกขึ้นแล้วบาดเนี่ย นานขี่ขโมยพะนะฮะ มึงบ่ต้องหาหาแห่ไปขึ้นเสียงคนวะท่าน ศาลเตี้ยบ่พ่อใหญ่ท่านเออมาท่านลุกปั๊บโลดอีน้อยๆบาทนี่ จักทางดีบัดยังย่างออกหน้าพร้อมผู้ที่ทางคักว่าถ้าเราไหวบาทเด้ไปบาทนี่ว่าโตมึงนี่บ่ลาบ่จื้อคักเนาะถึกไหมแล้วท่านย่างออกหน้าพ่อใหญ่ที่ลี่ที่ลี่พ่อใหญ่ก็ย่างน้ำก้นที่บ่ทันหนูแล้วบาทนี่หูจักปองคักหูจักข้องปานหนู บ่ได้บอกยากบาทนี่ ย่างออกหน้าพร้อมบาทนี่โอ้ย เถียงสะเนียนคือเก่าแล้วแต่ว่าอยากซาซาแน่จักหน่อยอยู่ดอกอืมเที่ยวนี่ แล้วแล้วอีจักหน่อยมันก็ไปแล้วยิ้มเปื่อยๆออกมาเลยบาดนี่ ทางพ่อใหญ่ ได้คานออกมาเอาบาดนี่ฮะ เฝ้าเพี้ยเฝ้าไปหาควายมันแล้วไอ้ เป็นจังซี่เนาะบาดนี่กูท่านเถียงคือหมุนเนาะบาดนี่ว้ายท่าน หอดแต่ว่าท่านได้ไปหอดควายได้อยู่นี่มันกลับมาแล้วอีนังหน่อยฮะท่านพ่อใหญ่ข่อยมาเล่าแกงเจ้าอีกแล้วนี่นี่นี่เพิ่นนะมาแกงเจ้าได้นี่ท่าน พ่อใหญ่ท่าน ไหมเนี่ยพ่อใหญ่มันนะ ฮะไปเก็บเอาบดรอดไปเก็บบดให้น่ะนะไปกูว่าเอาบ่ไหมมึงแล้วไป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 เก็บเอาบดรอดท่าน มึงจะเอาไปเบิดต้นมึงก็เอารอดไว้ว่าท่าน โอ้ยเนาะบ่คือเกิดค่ะพะนะนั่งหน่อยว่าไปออดรอดบาดเด้ มันศูนย์เนาะอืม หลายมือต่อมาบาดเนี่ยเลี้ยงมันก็ไปหอดหูไม่ไงกระเทยเท่าหมดแล้วบาดเนี่ยโอ้ยใช่ไหมข่อยช่วยครับพ่อใหญ่ข่อยไปละบักแตงเข้าเจ้าแม่พะนะฮะ มึงไปละบักแตงผู้ใดเพิ่นบ่จับมึงเข้าคุกซะบ่มึงไปละหาละบักแตงเขาอ่ะบ่เอาเป็นหยังเฮ้ยเพิ่นก็ไหมข่อยอยู่เถียงหน้าน่ะแล้วพะนะอ้าวมึงไม่มีเงินให้เพิ่นละบาทนี่ฮะเอ้าจะไหมแนวอื่นแทนเงินน่ะเนาะเอ้าแนวอื่นจังใดบาทเนี่ยโอ้ยแนวอื่นก็แนวอื่นนั่นแหละพะนะว้ายกูจะไปโหที่แนวอื่นน่ะนั่นเข้าใจนั่นแล้วนั่นทั่วไรอีนึงหน่อยมาเลยบอกค่อยให้เพิ่น ฮะมึงจะมาโชคดีแท้พะนะเบ้าตาตีตาลั่นซ้ำกูดิแล้วสิไหมบ่เหรอพะนะโอ้ยแต่มันสิไหมอยู่บ่ไม่ไง กูก็ว่าจังซั่นแหละกูก็ว่ากูบ่ขี้ไล่ละบาทนี้ท่านว้า เว้าแล้วแล้วก็มโนไปแล้วตามนิสัยแล้วนั่นละ ตื่นตามาเศร้าแล้วก็ไปลักบักแตงแต่เด็กยังไงเขาไหมอะนะพอไงเจ้าของสวนก็มาพอดีว้ายพะนะ มามาแล้วบ่จ้าเจ้าของสวนบ่เนี่ยฮะท่านมันลักบักแตงจ้าท่าน ไม่หยังบาทนี่นี่บักแตงท่านฮะ มักแตงลักว่างหันเออลักก็เอาไปกินซะที่ละเจ้าบ่นะเออ บ่อยบ่ไหมสันจีดิแล้วลักตั้งว่าสามหน่วยนี่ท่านอืมบ่ท่านว้ายสร้างมาแท้ไหมแน่จ้าท่านโอ้ยบ่ไหมบ่เหมยดอกไปไปไม่จะสองมาตรฐานแน่ค่ะไหมแน่ค่ะบ่บ่บ่ นี่หายหายว้ายโอ้ยกูบ่ไหมแล้วกูย่านมาเตอะเลียนหนีเลยบาดนี่เจ้าของสวนไปไปไปบ่ไหมแล้วท่านไอ้ไหมแน่จ้าไหมแน่จ้าท่านเฮ้ยก็ยังว่ากูบ่ไหมว้ายตายแล้วมึงเหี่ยวจังไดดิฮะบ่เอาแล้วจ้าเปิดออดรอดบาดนี่แม่ใหญ่กระเทยเยี่ยวอ่ะ ก็อยากให้ไหมคักแก